เอาอะไรใช่ไหม เอาอะไรใช่ไหม 1 2 3 action สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน นางเอกวันนี้ก็คือตีน
พระเอกอะ
พระเอกไม่มี มีแต่นางเอก
นิ้วไปปิดเพลงดิ
โอ้ย 6:30แล้วไม่ใช่เหรอ
ปิดเพลงดิ
ตัวเองไม่เอาแล้วนะไปเอา6 โมงไปเอาไอ้นั่นมาสิ
เอ็งบอก6:30
เราเอาไป6:30
เท่าไหร่เลยนะ
250 50 ถุง ตัดแหละ
เริ่มเอาได้แล้ว
ได้ เอาน้ำวันนี้เป็นน้ำเต้าหู้ถวายพระเอ้ยถวายคนสวดมนต์ วันนี้วันพระ โอ้ยลืม พากเลยลูก ไม่ต้องพากแล้วโอ้โหอันนี้ ออกแล้ว
อะไร
นี่
ไปไม่ได้หนูไปไม่ได้ฝนตก
โน่ ตอนแรกอันนี้มันลื่นมันสู้กับไอ้นั่นนะเมื่อกี้เนี่ยอะไรวะสู้กับเหล็ก มันลื่น ปลิ้นหนีอะ
รอบสอง อือหือ แต่ว่าไม่เจ็บเลือดอะ
มันไปได้อะไรได้ไงเด็กไม่สบาย
เนี่ย ดูแล้วมันก็จะแบบไอ้นี่แหละก็คือโล่งดีอันนี้ตั้งแต่ก่อนโควิดเหรอ ใช่เหรอ
ลูกมาแล้วอีกรอบหนึ่ง
มารอบแล้ว
ไม่ใช่ก่อนมาก่อนอีกรอบหนึ่งที่มาไอชาลีมาสระผมอ่ะเออ แล้วก็ติดโควิดเลย เออ
เป็นไปได้อย่าเพิ่งโดนน้ำมันดีที่สุดนะหนู
จะ ใหญ่ก็แทบนี้อีก
ใหญ่
ยังมีอีกเหรอ
ไม่มีแล้วนี่มันอะไรวะหนัง
ถามเลย
หนังต้องออกเดี๋ยวมันไประบมแล้วก็หนูก็ห้ามโดนน้ำมันแหละโอเคจบคอร์ส อันนี้เราตัดไปแล้วนะตัดไปแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่า หากตัดขาดแล้วอะเวลางัดมันจะงัดขึ้นง่าย งัดขึ้นง่ายมากไม่ต้องกลัว ว่าจะยักแย่ยักยัน เมื่อกี้นะที่นั่นอะคือเราใช้กรรไกรเอ้ยเราใช้ตะไบมันจะแบบยักแย่ยักยันแต่ถ้าเกิดเป็นตัวงัดแบบใบๆอย่างเงี้ยมันจะง่ายนี่เห็นปะ เราแหวกก่อนแหวกให้มันฉีกออกจากขั้วใหญ่ก่อน เพราะว่าเราตัดเสร็จแล้วอ่ะทีนี้เราจ่อไว้ กดลงไปนิดนึงเพื่อจะให้มันฉีกออก กดนิดนึง พร้อมไหมเอาเลยนะ ไม่พร้อมก็ไม่บอกเลย
แล้ว
เสร็จแล้ว เห็นปะมันจะง่าย จากนั้น เมื่อกี้ เราก็จะใช้กรรไกรตัวนี้ตัด มันจะหนังมันจะเยอะของหนูอะสังเกตดูอะ แล้วก็ใช้กรรไกรเลาะตัดไป ตัวสำคัญเนี่ยมัน กำลังทิ่มเป็นงาเลย เห็นไหม เหมือนก้างปลาเนาะ ปลาก้างปลาแซลมอน อ่ะโอเคแค่นี้แหละ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูการตัดข้างเล็บโดยการใช้กรรไกรเหมือนกันใช้เวียดนามนะคะ สำคัญคือการหงายมือ นี่ขนาดแช่น้ำนานนะ เป็นอย่างนี้ที่จริง แช่น้ำเสร็จแล้วถ้ารู้ว่าลูกค้า เหนียวอย่างเงี้ยเราใช้อันนี้ก็ได้นะ น้ำยาหนังนิ่ม ตอนนี้เราเสียเวลาเราตัดเลย ตัดข้างฉีกออกดึงขึ้น นะคะ หงายมือตัดข้าง ดึงออก ตัดตรงนะคะตัดตรง ฉีกข้าง แล้วก็ดึงออกแนวตรง มันก็จะได้หมด ชัดๆอีกที ตัดตรงนะคะ ฉีกข้างดึงออก หงายมือ ตัดตรง ฉีกข้างดึงออก ตัดตรงคือเหมือนการหงายมือตัดตรง ฉีกข้าง ดึงออกถ้าเหนียวก็พยายามกดลงไปดึงออกได้เลย ถ้าอันไหนมันสุดวิสัยในการที่จะงัดจริงๆเราต้องใช้แท่งงัดนะอันไหนลึก อันนี้ต้องทิ่มลงไปนิดนึงกระดกกรรไกรขึ้น อันนี้สุดวิสัยต้องใช้แท่งงัด มันลึก พอมันลึกปุ๊บมันจะ งัดขึ้นไม่ได้เพราะว่าปากกรรไกรเราไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นแท่งงัดมาเป็นตัวช่วยในการทำ กดลงไปนิดนึงนะคะฉีกออก กระดกขึ้นได้เลย เสร็จแล้วพ่อ กรรไกรเวียดนามนะคะ สามารถใช้ตัดหนังได้นะคะ เราไม่จำเป็นว่าจะต้องไปตัดเล็บขบอย่างเดียวนะคะ สามารถตัดหนังได้ ตัดหนังมือ ตัดหนังเท้าได้นะคะ เราก็สามารถตัดเล็บได้ด้วยในหนึ่งอัน เพราะฉะนั้นร้านทำสปานะคะ ควรมีติดไว้นะคะ เพราะว่ากรรไกรของเราคมนะคะ ใช้งานได้เลยนะคะหนึ่งอัน โอเค
คิดอย่าง
เท้าหนึ่ง ใช้งานได้เลยนะคะลูกค้านี่ แล้วก็ใช้ตัดแบบนี้ เมื่อกี้เราตัดเล็บไปแล้วก็โดยการใช้กรรไกรอันนี้เนี่ยนี่ ลูกค้าค่อนข้างหนังแล้วก็หนังเยอะใช่ไหมคะ ปลายกรรไกรใช้เกี่ยวปุ๊บ ฉีกออกจากขั้วใหญ่แล้วดึงออกมา
ไม่เหนียวจัง
หนัง ไหมคะ อันนี้หนังเยอะลูกค้าหนังเยอะ ตัดข้างๆเล็บแนวตรงนะ ใช้ฉีกออกนะคะฉีกออกจากขั้วใหญ่แล้วก็ดึงโยกออกมาถ้าแช่น้ำนานๆอ่ะยังไงก็เปื่อยยังไงก็ดึงออก ยังไงก็ดึงออก สังเกตดูจะเป็นหลุมๆ อันนี้มีไหมถามว่ามีไหมมันก็มีเพราะฉะนั้นเราตัดแนวตรง ฉีกออกดึงดันขึ้นนี่เลย นะคะ อันนี้ พอแล้วเราตัดให้ดูพอประมาณพอ